ลีวองซอยเกิดทำจากนมถั่วเหลืองแท้ อร่อยต้องลอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีหลังวันสงกรานต์ไปหลาย ๆ วันนะคะโอ้โห
จ้า
วันนี้เนี่ยกลับมาเจอกับเราสองคนเหมือนเดิมนะคะ น้องซออู้นะคะ แล้วก็พี่กะเหว่า
อู้เหรอ ทำไมต้องอู้อ่ะสามสายได้ไหม
ก็ดูจากหุ่นแล้วมาดูอู้อู้อวบๆก็เลยเป็นน้องซออู้
อวบด้วยแรงมาก
ใช่อ่ะอวบดีกว่าอ้วนนะ ไม่แต่ถ้าเธออ้วนแล้วเธอแข็งแรงก็โอเคอ่ะเพราะเขาบอกว่าถ้าเป็นหมูแล้วเป็นหมูที่แข็งแรงก็โอเคนะ
มันโอเคใช่ปะ
โอเค
มันโอเคใช่ปะ
เห็นแล้วอยากดีดปากซอมากเลยอ่ะ
แต่คนมาคนที่ดูรายการนะคะเวลาเจอซอแล้วจะแบบ
เออ อืม
โอ๊ยไม่เห็นอ้วนเลยบอกทีวีที่บ้านพี่ไม่ค่อยดีนะคะ
ไม่ไม่เขาก็พูดให้ซอสบายใจไปอย่างนั้น
หรอ
เออ นี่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 จะมีเรื่องนี้จะมาเล่าให้ฟังนะคะคุณผู้ชมขาคือพอช่วงหน้าร้อนอย่างเงี้ยคือปกติเนี่ยบางคนเดี๋ยวเวลาเขาเขาชอบไปเที่ยว
ค่ะ อืม
สงกรานต์ที่ผ่านมาหยุดยาวๆกันนะหลายคนไปเที่ยวต่างประเทศเอะอะเอะอะไปญี่ปุ่น
อืม ค่ะ
ลักษณะว่าเหมือนทัวร์ไปนครปฐมไปกันง่าย
อืมคนเยอะมากไปเยอะมาก
ๆใช่บางคนก็หลงไปกับซินแสโชกุนซึ่งตอนนี้เขาย้ายทริปไปที่ฮ่องกงแล้วนะคะ
อ่าก็มี อ่าเรียบร้อยนะคะ
แต่ว่าทีนี้เนี่ยที่พูดถึงญี่ปุ่นเพราะว่ามันจะมีเทศกาลชมดอกซากุระเออบางคนก็ไปไปดูแล้วจำได้ไหมมันเคยมีดราม่านักแสดงไทยอ่ะ
ค่ะ อืม ใช่ที่ที่เข้าไปแล้วจับไปเดท
เออ ไปเด็ด เออ
ไปสัมผัส
แถวบ้านเรียกว่าไม่รู้สา
อื
ทางใต้เนี่ยอยู่ไม่รู้หวันเลย
ม ไม่รู้วันไม่รู้วัน
ไม่รู้กาลเทศะคนใต้รู้ดี
ค่ะ ค่ะ ใช
ทีนี้
่
จะบอกว่านะ บางทีเนี่ยถ้าเรามีกำลังทรัพย์ไม่เพียงพอความสวยงามทางธรรมชาติดอกมงดอกไม้บ้านเราก็มีนะจ๊ะ
ก็มีไม่ไกลด้วยพี่วาวอยู่ตรงนี้เองจังหวัดนครปฐม
ไม่ไกล ตรงไหน เออ
กำแพงแสนนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ
ตรงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
มอเกษตรกำแพงแสน
ใช่แล้วนะคะ
นะ
รอบทางเลยทางตรงเลยเราจะเห็นซากุระเมืองไทยหรือว่าเป็นต้นชมพู
ใช่ ซา กุระ ชมพูพันทิพย์
ใช่แล้วค่ะ
จริงๆเนี่ยเอ่อถ้าไม่ใช่มอกำแพงแสนกลับมาที่บางเขนนี่นะก็มีนะแต่อาจจะไม่ได้เยอะเป็นดงคือคือในบริเวณในมหาวิทยาลัยเนี่ยเขาจะมีปลูกคุณผู้ชม
ก็มีเหรอ ค่ะ อืม
ตามเกาะกลางถนนนู่นนี่นั่นพอช่วงหน้าร้อนอย่างนี้มันจะบานสวยมาก
ค่ะ สวยมากคุณผู้ชมไม่ต้องไปไกลถึงญี่ปุ่นด้วยเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย่
สวยมากสวยมากเออ เออ นี
ฤดูฤดูกาลนี้เขาบานช้านะจริงๆแล้วมันควรจะต้องไปตั้งแต่ประมาณต้นต้นต้นมีนาละช่วงต้นมีนาอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ด้วยอากาศที่มันแบบไม่ค่อยดีแบบบ้านเราอะนะ
ใช่บานช้า เออเออเออ แปรปรวนน่ะแปรปรวนเหมือนอารมณ์ซอเนี่ยนะคะ
ก็เลย อืมสงกรานต์นี้ก็เลย
ก็เลยทีนี้มาแนะนำให้ไปดูไปเที่ยวกันแต่ว่าทีนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมขา
<laughs> จ้า ใช่ค่ะ
ไอ้ที่ไปดูไปชมกันปกตินี่ก็สวยอย่าลืมนะเราเนี่ยไม่ได้ไปแค่คนสองคนวันวันหนึ่งนักท่องเที่ยวที่พอเห็นนะเนี่ยก็แห่กันไปให้ตรุ่ม
ค่ะ อืม ไปกันเยอะ
มันมีบางคนจ้ะเป็นดราม่าขึ้นมาไปเด็ดไปโน้มกิ่งไปเด็ดบางคนนะไม่พอนะเอากลับไปเชยชมที่บ้าน
จ้ะ อืม เขาอยากได้เป็นที่ระลึกอย่างเงี้ยเหรอ
เออปลูกเองสิจ๊ะ
อืม มันไม่ดีคุณผู้ชม
อืม
เอากลับบ้านไปอะนะแบ่งให้คนอื่นดูบ้าง
เออ ก็ไปเด็ดไปทำลายปรากฏว่าทางมเกษตรกำแพงแสนนี่ก็ก็มีเอ่อเรียกรณรงค์ออกมาบอกว่าโปรดอย่าทำร้ายพวกเราชมพูพันทิพย์อายุ
ค่ะ ค่ะ
สามสิบแปด ปีขอความกรุณาผู้ที่มาเยี่ยมชมไม่เด็ดดอกไม่หักกิ่งไม่โน้มกิ่งนะจ๊ะ
โน้มกิ่งก็ไม่ได้นะ
อ่ะมันหักสินะ
ใช่ ค่ะอายุถึงสามสิบแปด
แล้วคิดดู
ปี อายุเท่ากับพี่กาเหว่าเลยเนี่ย
เฮ้ยอยากจะบอกว่าพี่เป็นรุ่นพี่ <laughs> บ้าแล้วคิดดูนะกว่าเขาจะโตขึ้นมาให้เราเชยชมสวยงามอย่างนี้เนี่ยใช้เวลาเยอะแยะมากมาย
ใช่ค่ะ อืมถูก
รอเด็ดเปาะหักปุ๊บสักพักมันก็เหี่ยว
ใช่
ใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
ทำไมเราจะไม่แบบว่าเออให้มันสวยงามตามธรรมชาติแล้วก็ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้มาชื่นชมเพราะว่าล่าสุดดูเหมือนว่าเออเขาก็จะมีโครงการลักษณะเหมือนแบบเปิดให้คนมาชมอ่ะมันก็สร้างรายได้ให้ด้วยแล้วก็เป็นแบบเป็นจุดเขาเรียกจุดชมวิวสวยงาม
อืม อืม อืมใช่ ใช่ มาท่องเที่ยวมาอะไรอย่างงี้เนาะแต่ก็ช่วยกันรักษาความสะอาดดูแลด้วยนะคะคุณผู้ชม
เออเออ ใช่ ดูแลด้วยแล้วก็อย่าไปดึงไปเด็ดอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวตีมือแตกเลย
อืมค่ะ
ไม่แล้วไอ้เรื่องนี้บางคนอาจจะบอกแค่ว่าเฮ้ยมันแค่เด็ดดอกไม้แค่นี้จะเป็นอะไรไปอย่าลืมนะสมมติว่าคุณพ่อคุณแม่หรือพาคุณลูกไปเนี่ยแล้วบอกอุ้ยสวยจังเลยลูกเด็ดมาเด็ดมาลูกก็จะจามแล้วเอานิสัยเนี่ยอยากได้อะไรก็ได้ง่ายๆไม่ได้มีความรักหรือว่าความชื่นชมในธรรมชาติที่ถูกต้อง
ร้าย ปลูกฝังไง ค่ะ ถูกค่ะ
เราก็สามารถที่จะไปท่องเที่ยวไปดูแต่ว่า ก็เคารพธรรมชาติด้วยใช่ไหมล่ะ
ค่ะ เก็บไว้ให้รุ่นลูกรุ่นหลานเขาได้ดูบ้างนะ
เออ เด็ดมากี่กิ่ง
ไม่ได้ไป
อ๋อไม่ได้ไป
ไม่ได้ไป ไม่ได้ไปดูจากภาพใช่
<laughs> อยู่แถวนี้อยู่แถวนี้
อยู่แถวนี้ อยู่แถวนี้
อ่ะนั่นก็เป็นความน่ารักความสวยงามซึ่งตอนนี้กำลังบานสะพรั่งเลยคุณผู้ชมที่สนใจนี่ก็ไปได้นะคะที่เกษตรกำแพงแสนโอ้โหทิวทัศน์ยาวสวยงามบางทีก็ไม่ต้องไปถึงญี่ปุ่น
ค่ะ ใช่แล้ว อืม ไม่ต้องไปไกล
เราก็ชื่นชมในเมืองไทยด้วยก็ได้
ถูกต้องค่ะ
เออ นะ เอาไปไหนเงียบ
อ้าวทำไมเงียบล่ะ จะบอกว่าเมื่อกี้
<laughs> เงียบต่อเงียบต่อ
ดราม่าดอกไม้แล้วแล้วก็มีดราม่าใหม่มา
เออ
แต่ว่าเป็นขนมพี่เหมา
นี่
ขนมสุดฮิตตอนนี้ที่กำลังเป็นกระแสมากคุณผู้ชม นั่นคืออะไรคะ
ไมโลคิวหรือว่าไมโลก้อน
ใช่ใช่
นี่จะบอกนะเมื่อกี้เคืองมากเลยก่อนเข้ารายการคุยกับน้องมาฝึกงานเรื่องอะไรเราอะบอกว่านี่เพื่อนผมขายในราคานี้โกรธเลย
ทำไมอ่ะ <laughs> เพราะว่าจะตัดหน้า เพราะว่า
ใช่
พี่กะเหว่ากำลังจะมีโครงการว่า ฉันกำลังจะกลับบ้านที่หาดใหญ่ ใครจะซื้อให้ฝากฉันงี้
ใช่ แล้วแล้วน้องเอามาขายแต่ราคาอย่างนี้แล้วพี่จะขายได้ยังไง
หนูไม่ซื้อกับพี่แล้ว หนูเดี๋ยวไปซื้อกับน้อง
โกรธมากเลย <laughs> คืออย่างนี้จริงๆไอ้ไมโลคิวไมโลก้อนนี่นะคะมันเป็นกระแสมาได้ยังไงก็ไม่รู้แต่ดูเหมือนว่าคือในกระแสโลกโซเชียลอะ
ค่ะ อืม
มันก็แบบบุ้มขึ้นมาแล้วคนก็อยากได้ด้วยความที่มันอาจจะดูเฮ้ยแปลกตาเป็นก้อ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 น
ใช่ แปลกตาแล้วก็รสชาติที่คนที่เคยกินอ่ะเขาบอกว่าอร่อยอร่อยมากอร่อยกว่าแบบแท่งปกติ
เออ อุปทานหรือเปล่า อุปทานหรือเปล่าไมโลก็คือไมโลหรือเปล่าเออเราก็ไม่รู้
มันก็เป็นไปได้เป็นไปได้เพราะคนไม่เคยกินไง อืม
ทีนี้พอความต้องการมันเยอะมากและมันหายากราคาก็พุ่งสูง
ค่ะ พุ่งมากพี่เหว่าตอนนี้อยู่ที่ห้าร้อยถึงแปดร้อยบาท
อันนั้นถุงนะถุงนึงจะมีหนึ่งร้อยเม็ดบางคนเนี่ยขายเม็ดหนึ่งเจ็ดบาทบางคนสิบบาท
ค่ะ สิบบาท
มันก็เลยมีเพจดราม่าอดิกเนี่ยจ๋าเนี่ยนะคะเอาไปโพสต์
ค่ะ อืม
แล้วก็มีคนพบบอกว่าเฮ้ยจริงๆต้นทุนมันอะถุงหนึ่งหนึ่งร้อยเม็ดเนี่ยหนึ่งร้อยอันเนี่ยสองร้อยห้าสิบ
สิบบาทอืม
ถ้าเกิดว่าใครที่จะไปซื้อเนี่ยให้ดูหน่อยนิดนึงโดนโกงราคาหรือเปล่าก็ไม่รู้ลักษณะนี้อย่าบ้าไปซื้อ
อืม ค่ะ อืม
กันแต่ว่าซื้อพี่ได้นะพี่จะขายไม่แพงขนาดนั้นพี่จะขาย
ค่ะ เดี๋ยวก็โดนหรอกเพราะว่ามีคนบอกว่าที่แบบขายห้าร้อยแปดร้อยอ่ะเขาบอกว่าเป็นของจริงแต่คนที่บอกว่าขายสองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยของปลอมแน่ๆเลยอย่างนี้
นี่แหละมันก็เป็นอย่างเงี้ยคือมัน
กลายเป็นดราม่าขึ้นมา
มันบลัฟกันแต่จริงๆที่จะบอกว่าไอ้สองร้อยห้าสิบเนี่ยคือมันก็จริงจริงกรณีที่ว่าต้นทางคือผลิตที่ไนจีเรีย
ค่ะ อืม
มันก็ราคานั้นไงแต่ที่ไนจีเรียส่งออกมาที่สิงคโปร์มาเล
ค่ะ มาเลย
ราคามันจะไม่ขึ้นหรอ
อืมใช
แล้วพอความต้องการในประเทศไทยมันสูงขึ้นปรากฏว่าเราก็เช็คไปนะกิมหยงไงกิมหยงฮัลโหลฮัลโหล
่ เจ้าแม่ตลาดกิมหยงนี่เอง
เท่าไหร่เท่าไหร่เราจะรับมาขายตกใจมากหกร้อยบาท
ค่ะ หูพุ่งขนาดนั้นต่อถุงเหรอ
ถ้าหกถ้าหกร้อยบาทแล้วพี่จะขายซอเท่าไหร่แล้วคอซอพี่ก็เลย
สามร้อยไง
จะบ้าพี่เออไม่เอาดีกว่าแต่ตอนนี้เนี่ย
<laughs> อ๋อ ใช่เพราะมันดูแพงมาก
มันก็มีคนที่พยายามไปหาในราคา สองร้อยก็มีเอ่อสองร้อยห้าสิบ สามร้อยกว่าบาทก็มีก็แล้วแต่เอาอย่างนี้นะเราจะซื้อของอะไรเนี่ยคือมันก็ไม่ใช่กินแล้วเหาะได้แต่ถ้าอยากลองแล้วคุณมีกำลังซื้อก็ซื้อไปไม่เดือดร้อนใครแต่ว่าให้ดูนิดนึงเพราะบางคนอุ้ยโกงราคาไปคือแบบไม่มีศีลธรรมในการขาย
อืมอืมค่ะ อืม ค่ะ ใช่
แล้วมันไม่ใช่แค่โกงราคาล่าสุดเนี่ยเธอระวังซื้อกับใครเนี่ยให้ระวังตัว
ใช่ โดนโกงไปแล้วนะคะมีคนโดนโกงมานะคะคุณผู้ชมแล้วไม่ได้โกงในมูลค่าที่แบบพันสองพันนะจ๊ะเป็นแสน
เออ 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 คือแบบน่าตกใจมาก
อืม
ไมโลก้อนนี้นะคะ
ค่ะ
สามารถทำราคาให้คนขายได้เนี่ยเป็นแสนคือมันมี Facebook ของคนคนหนึ่งใช่ไหมที่เขาขาย
อืมชื่อความทรงจำใช่ไหม
<laughs> ความทรงจำ
ใช่เขาเขาตั้งชื่อมีการติดต่อคือเริ่มต้นจากคนนี้เขาเหมือนกับแบบมองหาทางธุรกิจที่จะขายนี่แหละ
เออ อืมอืม
แล้วก็มีคนทักมาบอกว่าเขาเนี่ยสามารถหาราคาได้ถูกเพราะว่าพ่ออืม
อ่ะสมมติพี่พี่ชื่อน้ำไง
สั่ง
พี่ขายอยู่
น้องน้ำเนี่ยนะ
เออน้องน้ำที่หายตัวไป
แล้วก็บอกว่าเนี่ยมาเสนอว่าเนี่ยเอาของเขาไหมรับของเขาไหมของเขาเนี่ยถูกนะเพราะว่าพ่อเขาเป็นตมอยู่ทางสะเดาซึ่งเป็นเป็นแบบเป็นทางผ่านเลยแบบ
เออ อ๋อ ด่านนอกด่านนอกข้ามไปมาเล
ตัดราคากันเห็นเห็นเลยว่าซื้อกับเขาไหมก็สรุปเจรจากันเจรจากันเสร็จแล้วก็ตกลงซื้อขายซื้อเลยสิบลัง
เออ ซอก็เลยมาทำธุรกิจร่วมกันกับพี่ลักษณะนี้เหมือนพี่ไปส่งให้ซอก็จะไปขายต่อ
ถูก ค่ะ อืม
ปรากฏว่านะคะล่าสุดน้ำเนี่ยก็ได้ละลายหายไปแล้ว
ถูก
หายไปไหนไม่รู้แล้วออเดอร์คนเนี่ยสั่งเข้ามาเยอะมาก
ถูก
ไม่น่าเชื่อนะคะว่าไอ้ไมโลก้อนสมมติถ้าเขาขายถุงประมาณสามร้อยกว่าบาท
อืม
แล้วตีเป็นเงินที่ศูนย์ไปเนี่ยเป็นแสน
ถูกค่ะ
เป็นหลักแสนนะคะเขาซื้อไปเท่าไหร่
โหเพียบใช่ค่ะเป็นล้านนะพี่วาวคนที่มาซื้อกับเขาเนี่ย
เยอะมาก เออ แล้ว และไอ้แสนนึงถ้าเราคิดโอ้โหเรากินนี่เบาหวานขึ้นตาเลยนะเออ
อืม น่าจะโอ้โหมาหมดแหละความดงความดันเบาหวานตัดขาก็มานะ
เยอะ <laughs> เยอะ เยอะเยอะมากเยอะมาก
ค่ะ
ก็โดนโกงไปที่เรียบร้อยก็ตอนนี้หาตัวไม่เจอเนี่ยเนี่ยให้ระวังหนึ่งระวังดูว่าถ้าเกิดไอ้ของที่ซื้อเนี่ยมันราคาแพงเกินไปหรือเปล่า
อืม
ถ้ารู้สึกเฮ้ยมันมันไม่ยุติธรรมกับเราเราก็อย่าไปซื้อ
ใช่ค่ะ
สองก็คือว่าจะซื้อของซื้อขายกับใครเนี่ยให้ดูดีๆเพราะบางทีเนี่ยอาจจะโดนหลอกก็เป็นได้
อืม ถูกค่ะ
แล้วมันมีพวกที่แบบฉกฉวยโอกาสลักษณะ
หัวใสไง
ลักษณะนี้เยอะเออ
อืมถ้าแบบว่าอยากจะชัวร์จริงๆให้ติดต่อคุณกาเหว่าค่ะนอกจากไมโลแล้วยังมีขนมโคและคอลลาเจนค่ะได้ดีปะดีปะ
ค่ะ เยอะแยะมากมาย นี่
ฉันจะต้องได้ค่าหัวคิวนะ
ดูดีแล้วก็น่าคบมากนี่แล้วเขาถึงขั้นว่าบางคนบอกเฮ้ยหมั่นไส้ก็ไม่ต้องซื้อหรอกเดี๋ยวทำกินเองปั้นๆเป็นก้อนเอา
ใช่ค่ะ อืม เขามีวิธีทำนะเดี๋ยวนี้
ฉันว่าฉันว่าลำบากไปนิดนึงนะ
ก็บางคนไงก็รู้สึกว่าลองทำดูถ้ามันทำได้ก็ทำได้แล้วขายต่อได้ไหม
เออ <laughs> เอ้ยจะดีเหรอมันไม่ได้เอาเป็นว่าอย่างนี้
ไม่ได้นะไม่ได้ไม่ได้
ตอนนี้ราคาสูงเดี๋ยวสักพักเนี่ยไม่กี่วันนี้ราคาลงเพราะว่าจากสายสายสืบของเรานะคะตอนนี้เนี่ยก็ติดต่อไปทางมาเลเซียนะคะบอกว่าตอนนี้เนี่ยเขาเพิ่มกำลังผลิตแล้วเนื่องจากว่าคนในประเทศไทยเนี่ยมีความต้องการสูงมาก
อืม เยอะอืม
นะคะก็เลยคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวผลิตเยอะๆอุปสงค์อุปทานมันจะอยู่ในจุดดุลยภาพแน่นอน
แล้วเดี๋ยวก็เบื่อกันแล้วคนไทยอะ
เอ
<laughs> จริง
อเออ นี่นี่นี่แต่ว่ามันไม่ใช่แค่เมโลคิวเดี๋ยวช่วงหน้าฉันจะมีอีกอย่างหนึ่งเป็นเรื่องของอุปทานหมู่เหมือนกันและเขาบอกว่าซอเนี่ยลองมาแล้วนะจ๊ะ
ๆค่ะ อยากรู้ใช่ไหมคะติดตามชมในช่วงหน้าค่ะ
เออ ค่ะ